หรือคราฟเล่นเอา
ไม่ได้ครับสักกระบอก
เฮ้ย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 หน้าหน้ากูเลย ไอ้สัตว์เฮ้ยตัน
ไปกลับมากลับมา
ตันอีกแล้วเหี้ย
โดนระเบิดได้สัตว์
ไอ้ไปโดนระเบิดไอ้ควาย
ไปลงก่อน
หลังหลัง
กี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เออเหลือตัวเดียว
พันยาอยู่พันยาอยู่
ปัญญา ปาระเบิดใส่
ระเบิด เออสวย
โอ้ส่งเยอะ
เอา
โอ้มึงจะยิงมันทำไม
เอาแม่งดิ
มันมัน
เราต้องเติมของ
ขวาขวา
แตกหนึ่ง แตกหมด เราต้องเติมของอ่ะเพื่อน เห็นยังดิเห็นยัง มีมียังอยู่อยู่
ก่อแตก
ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่งมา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  ร่วงสองตรงกูติ้น
ไอ้หลังมึงซากหลังมึงซากตัวสตัน
ร่วงหมด ไม่ใกล้กันนะ ผ่านหมากูเอง ร่วงสองติน
ร่วง
มองไม่เห็นเลย
โอ้ย เดียวเดียว
ร่วงหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่แถวนี้
ไม่เห็นที่อะไรเลย
โอ้โหเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวแล้ว สวยเพื่อน เฮ้ย ทำอะไรยัดตัวกูอะ
ทางขวาทางขวา
ร่วงหนึ่ง
สวย
บนหัวมีนะเว้ยบนหัวนั้นมีระวังตีน ตรงกระดังนี้มีเมื่อกี้กูเห็น
เฮ้ยหลัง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 
หลังหลัง เดี๋ยวกูเอามันออก เอามันออก
กูรีเลือด
มันสโมก ชาร์จกูจริงชาร์จกู เอา ร่วงสวย
แตกแตก หมดยัง
ล้มล้มล้ม
ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง ร่วงสองร่วงสอง ไอ้ติงเข้ามาข้างในได้ปะ
ในในที่กูตายเลย
กูปาระเบิด
ระวังนะเว้ยอย่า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 เปลี่ยนมันขึ้นฝั่งนี้ปะ ระวัง
อีกตัวอีกตัวอีกตัวเหลืออีกตัวขวานั่นไง
ไม่ทันวะติน ไปแล้ว
เออ เฮ้ยขวาอีกอีกตัวหนึ่งขวา
ซากซาก
ก่อแตก
แตกไอ้สัตว์
ตรงนี้สองตัว
มันน่าจะแอบอยู่ตรงปล่องควันน่ะก๊อต
ก๊อตมันมันซากหนึ่งล้มหนึ่งอ่ะ
ก๊อตยิงอีกตี้
โอ้มันได้ชุบไม่ได้เฮีย
หน้าหน้าเลย แตก
เดี๋ยวกู
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ลอง
กูต้องเติมเกาะ เกาะหมด
เดี๋ยวกัน
ตรงนั้นตัวหนึ่งนะ
ขวาตัวหนึ่งก๊อต แตก
สัตว์ มันจะมาชุบเพื่อนมันจะมาชุบเพื่อน
แตกหนึ่ง
มันจะมาชุบเพื่อน
เหลืออีกตัว
ตรงนี้ตรงนี้
ได้ได้ได้หลังคาหลังคา
เอ้ยนี่
ไอ้ดิวอะดิในหลังคาน่ะ
ผมไม่ได้มันกลับไปมันกลับไปหามึงก๊อต
บนหัวไอ้ก๊อต
เกาะกูแตกเกาะกูแตกกูล่อมันอยู่
หนีเลยหนีเลยมึงอะ
มันจะมันดึงเพื่อนเพื่อนต้องปิด
มันจะ
มามา
มันเพื่อน
ดึงเพื่อน
กูมากูมา
ปิด
กูตามกูตาม
ซ้ายนะ
ไม่มันอยู่ข้างบน
กูตามมึงอยู่ไง ปล่อยเพื่อน
อีกตัวขวา
เทรดให้แล้วเทรดให้แล้ว
ซากซากไอ้ดิวซาก สวย
นี่ และสุดท้ายพอดี มือกูแทบหัก
โอ้ตก
ร่วงหนึ่ง
โอ้โห ห่วยเอ้ยดักอยู่นี่ โหด แตกหนึ่ง ระเบิดมีอีกปะล่ะ ตามมุมขวา
มีแล้วมีแล้ว
ขวา
นี่นี่นี่
โอ้รอรอรอ
ต้องยิงแล้วไอ้เหี้ยใกล้ขนาดนี้
เอาดิเอาดิเอาดิ
โดนไว้ เรียบร้อย
แตก หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
จำก่อนอยู่หน้ากู ร่วง
จังหวะเบียดแล้วมันขึ้นอย่างเงี้ย
ร่วงหนึ่ง ลงแม็กล่างตัวหนึ่ง
เออกูกำลังลงลงนี้
ลงไปสองตัวลงไปสองตัวเลยเติมก่ออยู่ติน วิ่งระเบิด อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งลงไปนะเดี๋ยวกูยิงด้านนอกตินมากูกูซ้อนด้านนอกละ ร่วงหนึ่ง
หนีละ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ตินไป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 ทันอยู่ทันอยู่ติน มายัง
นี่ เจอแล้วเจอแล้วที่ โอ้ยโดนปี เว็บพิคอร์ด
คนมาตินคนมาคนขึ้นมาคนขึ้นมา
นั่น
ว่าแล้ว อีกตัวอีกตัว มีมีมี ไอตินบังกูไอสัตว์
แตก
ร่วง
เฮ้ยเฮียหลังมาบนหลังคาบนหลังคาดิว อยู่ที่เดิม
มีคนกดออกมีคนกดออกติน มันคานไปปะวะไอ้เหี้ยตัวคานอ่ะ
ไม่อยู่ในบ้านสองตัวเลย
ไม่มีคนกดออกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
น่าจะไอ้เหี้ยนั่นแหละ
ก็ใหญ่แม่งได้ออกไอ้สัตว์
กูโหนสลิงนะ
เฮ้ย ไหนอะ ปล่อยติ หน้ากูหน้ากู เอาหน่อยเอาหน่อย สวย เอาซากมา
กระโดดกระโดดไป
เจ็บแล้วเหี้ยติด ล้มล้มสอง
สวย
ฮิวฮิวติน มันรู้มันรู้ถึงการมีอยู่ของกูอะ น่าจะล่วงน่าจะล่วง
ล่วงล่วง
ติน เสียงบนหัวกำลังมา กำลังมาตินมาแล้ว
จริงๆ search กด search ซ้ำมันก็ขึ้นนะ
คนไอ้เหี้ยคน คนทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวกูสไลด์สอง หลบมาหลบมา หลบมา อ่า
สองคนสองคนฉีกขวามา
หลบมาหลบมา
มันเห็นมึงยัง
เห็นกูแล้วดิมาทางกูมาทางกูมาทางกู มันฉีกขวามาหน้ากูเนี่ย หรือมันหนีวะ ต่อแตก ขึ้นไปบนนี้ สวยแต่อีกตัวนึงนะมีตัว
แตกหนึ่งซ้ายอีกตัวหนึ่ง
มาร์คดิมาร์คดิ
แถวเนี้ย
กูซ้ำเลย นี่นี่นี่
อ๋อเห็นละ ปั๊บปั๊บ
สองตัวสองตัว
ก่อแต่งคู่
กูฮิวก่อนแป๊บนึง
ก่อแต่งคู่เลยก่อแต่งคู่เลย
มันถอยปะ
ปาของ
สมองถอย
เหี้ยในควัน
โดนระเบิด หน้ากูหน้ากู
ล่วง ไม่ไม่ล่วงเหรอวะ ระเบิดด้วย ปล่อยมันปาไป
ปาระเบิด
หน้ากู ความนี้ สวยก็แตก
แตก
ไอ้เหี้ยควันมองไม่เห็นอ่ะล้มหนึ่ง
กูหน้ากูซ้าย
ล้มสอง สวยสวยหมดหมด
หน้าเหรอ
บ้านใหญ่เนี่ย
ซ้าย ซ้ายหรือขวาวะไอ้เขียวๆข้าง
เข้าบ้านไปติน กูชาร์จมาเลยนะตินกูชาร์จมาเลยนะ
เออ
มีตัวมีตัว
หลบดิ หมดหมด
เปิดให้
ดูซ้าย
ล่วงหนึ่ง ร่วงหมด
แตก
คนคนคนตรงนี้ตรงนี้ มันรอเราอยู่เลยมันรอเราอยู่เลย ร่วงร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
แตก ไปไปไปปาระเบิดไป
ขึ้นนี่
มีตัวหนึ่ง
ทางขึ้นอยู่ตรงนี้กูมาร์ค
ไปตรงนี้ตรงนี้ พอแตก
ซากซาก ลงไปนี้ลงไปนี้ลงไปนี้ ลงอีกหนึ่ง ลงไปแถวเนี้ย มันไปไหนแล้วเฮ้ยมันอยู่ในเนี้ยเปล่า
ล่วงล่วงล่วง ไอ้เหี้ยตัวอีกตัวหนึ่งล่วง
ยังดิ
แตกแตกเออ โอ้โหชิดโอ้โหหลายตัวไอ้เหี้ยสี่ตัว ลงไปจากตัวหนึ่งแล้วดิว ลงไปหามึงอ่ะ
ล้มล้ม
แป๊บนึงนะกูอยู่ก่อนตินแป๊บนึงนะเว้ย
บนหัวกูบนหัวกู
กูซากกูซาก
นี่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  นี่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 
ก่อแตก
ข้างบนหรือข้างล่างวะ
นี่นี่ตัวหนึ่งข้างบนมีมันชุบสองตัวเลย ซากซากไปหามึงแล้ว
ควายลงไปดิ
นี่อีกนี่อีก นี่อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหอยู่นี่
ไว้นี่อีกตัวหนึ่งตัวเดียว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 
ตัวท้ายแล้ว ก๊อตก๊อตลากไปหามึงแล้วไปหามึงแล้ว
คอสแอบก่อนคอสแอบก่อน
โอ้ย
โอ้ล้มหมด ดูนะว่าต้องไปไหนติ๊ด
ไอ้เหี้ยคานกลับ
เออ จะรั่ว อ้าวมันตาย
ใช่ไม่มีกล้อง
Goodbye goodbye จี จี
ไอ้ตินมีคนอยู่ใกล้เรา อยู่แถวนั้นอะ
คอมโบเดียลูกกะหรี่
รอตินสักครึ่งหลอดกัน อีกแล้ว
อีกแล้วครับท่าน
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนที่ตามมากูยิงล่วงล่วงสองตัวเลยไอ้เหี้ยแล้วมันมาลงมาดึงกันข้างล่างนะ
มุมกูไอ้นี่มันบังเว้ยตินไม้มันบัง
เออ
ยิงไม่ได้
โอ้แล้วแม่งชิดหัวกูโอ้โหซ้ายมีไอ้เหี้ยอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวไม่ต้องกดอย่าไปเยี่ยมเยียอยู่นี่
โอ้ยสัตว์
หลบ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 
โอ้ยยิงกันบนหัวกูเลย อาศัยช่วงที่มันชุลมุนไปไหม มีทรงไหม
อืม
เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวมันแวบมาเห็นนะซวยเลย
มันวิ่งมาเลยแหละ
โอ้โหเสียงชักแม็กใกล้ด้วย
ทำไมมึงต้องมาตรงนี้ด้วยวะมันวิ่งขึ้นไปในแฮทแล้วอะ มันปีนมันปีนมันปีนอาศัยจังหวะนี้ได้ปะโอ้ไม่ได้มีอีกตัว
มีเสียงโดดลงใกล้ๆเลย ไอ้เหี้ยนั่นใจร้อนไอ้สัตว์
ไปดิ
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละกูว่าได้อยู่
มันเบียดกู ไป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 
ทีเดียวถึงเลยนะเว้ยมันบวกกันอยู่
กูแซงโค้งแซงโค้ง
มาเร็วๆ
บังมันอยู่กูบังมันอยู่
โอ้ยเหี้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่มันทุกราคาเลย
ไอ้เหี้ยไปได้ไหมนะ
มาแล้วอะมาเลยมาเลยมาเลยมันบวกกันอยู่
ไปเลยไปเลย
มีระเบิดแม่งหลงตกลงมา
เร็วเร็ว
แล้ว